สวัสดีค่ะ มาพบกับครูจ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องคำที่ใช้ทอนำมณโฑ รอรึ แล้วก็ตัวรือกันนะคะ ทั้งสามตัวนี้ ทอนำมณโฑ รึ และ รือ อ่ะ เป็นอย่างไร เราไปตามกันได้เลยจ้า นักเรียนลองอ่านสะกดคำและสังเกตเสียงของคำนะคะ อ่ะ มาดูคำที่หนึ่ง มนทา สะกดว่า ม โอ น มน ทอ อา ทา อ่านว่ามนทา นักเรียนสังเกตตัวทอนามนโทไหมคะ จะออกเสียงเหมือนตัวอะไรเลย เหมือนตัว ทอทหาร อ่า โอเค อีกอันหนึ่ง กุณฑล สะกดว่า ก อุ น กุล ทอ โอ ลอ ทน อ่านว่ากุลทน เหมือนกัน ทอนางมณโฑออกเสียงเหมือนทอทหารเลย นะคะ อ่ะ คำที่สาม คำว่า บัณฑิต เอาแล้ว ตัวทอนางมณโฑ ออกเสียงเป็นตัวอะไรอ่ะ อ่ะ มาดู บ อะ น บัน ดอ อี ตอ ดิต อ่านว่าบัณฑิต นักเรียนเห็นทอนามณโฑไหมคะ รอบนี้อ่านออกเสียงเหมือนตัว ดอเด็กเลยจ้า อ่ะ ผ่าน คำว่า มนทา กุณฑล และบัณฑิต อ่านออกเสียงทอนางมณโฑต่างกันอย่างไรจ๊ะ นักเรียนว่าต่างกันอย่างไร อ่ะ มาดูเฉลย มนทา กุณฑล อ่านออกเสียง ทอนางมณโฑเป็นทอทหารเหมือนกัน แต่บัณฑิตที่ครูจ๋าบอก นี่ บัณฑิตอ่านออกเสียงทอนางมณโฑเป็นดอเด็กนะจ๊ะ อ่านักเรียนคิดว่าทอนางมณโฑมีลักษณะการอ่านออกเสียงเป็นอย่างไร เฉลย อ่านออกเสียงได้ทั้งสองแบบนะคะ จะเป็นเสียงทอทหารก็ได้ หรือจะเป็นเสียงดอเด็กก็ได้ค่ะ อ่ะ นักเรียนมาดูคำนี้ เป็นตัวรอฤอาคำนี้อ่านว่า ฤดูฝน สะกดคำว่า ฤดอ อู ฤดูใช่ไหมฝนน่ะฝอโอ นอฝน อ่านว่า ฤดูฝนคำนี้ออกเสียงเป็น ฤอีกรอบออกเสียงเป็น ฤนะจ๊ะอ่ะอีกคำหนึ่ง ฤทธิเดช อ่านว่า รออีทอ ทออี การันอ่านว่าฤทธิ์ใช่ไหมดอเอชอเดชอ่านว่า ฤทธิเดชตัวรอฤตัวนี้พอไป ผสมกับทอทหารทอธงนะคะอ่านออกเสียงเป็นฤทธิ์อีกรอบ ฤทธิ์โอเค ทีนี้ คำสุดท้ายข้างล่างอ่านว่าดาวฤกษ์สระเอิกสระเอิกดาวฤกษ์อ่ะดอ อาวอดาว เรอกอ สอกะลันอ่านว่าเลิกฉะนั้นคำนี้อ่านว่า ดาวฤกษ์ตัวรอฤในที่นี้ออกเสียงว่า เลิกออกเสียงว่า เลิกโอเค อ่ะคำว่า ฤดูฝนฤทธิเดชดาวฤกษ์อ่านออกเสียงตัวรอฤต่างกันอย่างไรคะนักเรียนว่า ฤดูฝน อ่านออกเสียงรอฤเป็นเสียง ฤนั่นแหละค่ะ ฤทธิเดช ออกเสียงฤเป็นสระอิแล้วฤทธิ์ฤทธิ์ฤทธิ์โอเคดาวฤกษ์อ่านออกเสียงรอฤเป็นเสียงเรอเรอเรอเริกเริกโอเคนักเรียนคิดว่ารอฤมีลักษณะการออกเสียงอย่างไรอ่ะออกเสียงได้ทั้งสามแบบเลยจ้ารอบนี้เสียงฤก็ได้เสียงริก็ได้เสียง เรอก็ได้โอเคผ่านจ้า อ่ะ เป็นรือแล้วทีนี้เป็นรือแล้วอ่ะคำที่หนึ่งคำที่หนึ่งอ่านว่า รือไทยรือไทยแปลว่าหัวใจอ่ะ รือทออะ ยอ ไทยอ่านว่ารือไทย รือออกเสียงอีกที่รือรือรือคำนี้ อ่ะอีกคำหนึ่ง ฤาษีอ่านว่ารือสออีอ่านว่าฤาษีคำนี้ออกเสียงว่า รือรือรืออีกรอบรือรือรือเก่งมาก สุดท้ายอ่านว่าอะไรจ๊ะ ฤาสาย รือสออายอ รือสายคำนี้อ่านออกเสียงว่า รือ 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 รืออ่ะเก่งมาก ไป คำว่า รือไทย รือสี รือสาย อ่านออกเสียงรอรือ อ่านออกเสียงตัวรือ อย่างไร อ่านออกเสียงรือ เป็นเสียงแค่ รือ อย่างเดียว รือ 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 อย่างเดียว นักเรียนคิดว่า ตัวรือ มีลักษณะการออกเสียงอย่างไร อ่านออกเสียงได้แบบเดียวเท่านั้นคือเสียง รือเท่านั้น โอเค ผ่านไหมจ๊ะ ผ่านจ้า ฉะนั้นคำที่ใช้ทอนางมุนโท จะออกเสียงได้แค่สองเสียงคือเสียง ทอทหารกับเสียง ดอเด็กนะจ๊ะ อ่านได้สองแบบเอง ออกเสียงเป็นทอทหาร อ่ะ มาดู เช่น ขันทสีมา ทะ ทะ ขันทสีมา ขันทสกร ใช่ป่ะ เออ อ่านอีกอันนึง ทันทะคาต อ่า เสียงทอนางมณโฑเป็นเสียงอะไรหมดเลยจ้า เป็นทอทหารหมดเลยจ้า อ่ะ ทีนี้ทอนางมณโฑออกเสียงเป็นดอเด็กนะจ๊ะ อ่ะ บัณฑิต เมื่อกี้เลย บันเดาะ อ่า มน ดบนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อเลย ทีนี้ตัวรอรึ ตัวรอรึอ่านออกเสียงได้สามแบบก็จะมีรึ ริ เรอ อ่า ไปจ้า ไปจ้า ฤดู อ่า เป็นฤ คฤหัสถ์ พฤกษา มฤตยู อ่า เป็นสระอึ สระอึ ฤ ฤ หมดเลย ริอ่ะ ฤทธิ์ กฤษณา อันเนี้ย เออ อ่านว่าตรินนะจ๊ะ อันเนี้ยนะ อ่านว่าตริน อ่ะ ทฤษฎี เห็นไหม เป็นสระรออิ รออิหมดเลย เสียงเป็นเรอ มีเพียงคำเดียวก็คือคำว่า เลิก เลิกงามยามดี เออ จะเรอจะออกเสียงแค่เลิกอย่างเดียวเท่านั้น คำที่ใช้ตัวลือ นะจ๊ะ อ่ะ ถ้าโดดๆ ไม่ผสมกับคำใดก็จะเป็นแค่ ฤาษี ฤาสาย ฤาไทย เมื่อกี้เลย นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำที่ใช้ทอนำมณโฑ ตัวรึ รือ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะทอนำมณโฑจะออกเสียงได้กี่แบบเอ่ย ได้แค่สองแบบออกเสียงเป็นทอทหารกับเสียงดอเด็กใช่ไหมคะ ส่วนตัวรึ ตัวรึออกเสียงได้ตั้งสามแบบนะคะ ออกเสียงได้เสียงรึ ริ แล้วก็เรอเนาะ ส่วนตัวสุดท้ายตัวรือ ตัวรือจะออกเสียงได้แค่แบบเดียวเท่านั้นก็จะออกเสียงแค่ รือ โอเคไหม เรื่องนี้ยากไหมเอ่ย ไม่ยากอย่างที่คิดนักเรียนควรจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ การใช้คำ การอ่าน อ่านยังไงให้ถูกต้อง ฉะนั้น พบกับครูจ๋าได้ใหม่ในเรื่องหน้า วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย